ไป
ลงเลยลง
ครับกดเลยระดับกลางก่อน พี่ก๊อฟครับ
ตอบครับ
อย่าบอกนะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
พี่ก๊อฟครับ
แสดงว่า ไม่ขึ้น อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น
ต้องไปกดเอง
แสดงว่าดีเลยก๊อป ดีเลยแน่เลย
delay delay เน็ต delay แล้วพี่
ไม่ผมกินอาหารเอ้ยกินรับรับรับอาหารจริง
อ๋อ
อ๋อ ถ้ารับไปพวกนั้นรู้สึกไม่ขึ้นนะ
เออต้องไปกดเองขวาขวามือ
เอออาหาร
อะไรวะ
ใคร เลย
ใครอยู่ขับอยู่เทคหรอหรืออะไรสักอย่างวะ
อะไรวะ
รู้สึกอยากลุกขึ้นเต้นเลยได้ยินแต่กันเนี้ย
ผับเขายังไม่ได้เปิด
เออ
ไปเปิดที่ไหน
ไม่ใครเปิดที่บ้านแบบเปิดแล้วอารมณ์ตัวเองอยากไปเที่ยวเปล่าอะไรเงี้ย สายตืด
ตึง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 
เออรู้สึกอยากไปเที่ยวได้ยินเสียงอะ
กูเปิด ตามห้องหา
<laughs> สงสารนักดนตรีว่ะเป็นอาชีพที่น่าสงสารมาก
เออคอนเสิร์ตก็เล่นไม่ได้อะไรก็ไม่ได้หากินไงวะเหี้ย
ไม่ใช่นักแสดงหรือว่านักร้องที่เป็นนักร้องอาชีพนะนักดนตรีเลยอะแบบ พวกตามผับตามบาร์ตามโรงงานอาชีพนักดนตรีอะ ตายเลยนะ สามสี่เดือนแล้วนะ น่าเห็นใจจริงอันเนี้ย
ก็มีห้าพันคอยช่วยเหลืออยู่
<laughs> ได้ยังเถอะ
โอ้โหห้าพัน
ได้หรือยังเถอะ
ไม่แตกนะไม่แตกนะเสาเสาไม่แตกเนี่ย
รถรถตอนนี้ไม่มี
เสาไม่เห็นเลือดล้นเลย
รถ
ใช่เมื่อกี้เสาไม่แตก
อ๋อจอและสามสาม
เกิดทันไม่มี เอาแตกแล้ว
แตก
อ้าวโอ้
ขึ้นขึ้นก๊อฟขึ้นขึ้นอีก
อีกนิดนึง
เอ๊ะ
ถึงว่าถึง
ถึงถึงถึง
โอ้ยพี่โอ๊ตมายืนตรงกลางอีกแล้ว
อ้าวบอสหลุดนะพิมพ์อยู่พอดีโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำลังกำลังเคลียร์เรื่องสลับคิวอยู่เพราะว่าใครจะต้องสลับคิวให้รีบบอกอะดีละ เพราะว่าจะได้จะได้ดูคิวให้ มาบอกพรุ่งนี้ตอนประกาศไปแล้วทำไม่ทันเว้ย สลับคิวมันยุ่งเหมือนกัน
เป็นผู้จัดการ เป็นผู้จัดการแสดงได้เลยเนี่ย
สลับคิวไหนวะอ๋อพรุ่งนี้มาไอ้นี่ใช่ไหมรอบธาราใช่ไหม ผมอาจจะพอนะ
ไม่ไม่ไม่ โจนอยู่มัน
เคยดูว่า
เนี่ยเสียงของแฮมใช่ไหมติ้ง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 
วิ่ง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 
ยังไม่พอนะยังไม่
วิ่ง
ทำอะไรเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลยจะยิงอยู่
มัน
เสียงก้องก้องอะเสียงรอบข้างเสียงไมค์หอนจากเสียงรอบข้าง
รอบข้างผมยังไม่มีเสียงเลยเลยพัดลมเลยยังไม่เปิดเลย
อ๋อ ยังไม่ใช่อะ
โอ้ยอะไรวะ ปึ๊บมาระเบิดปั๊บเลย
มันจะลองปิดไมค์ให้ดูเลย
อ๋อพี่ก๊อฟดีเลยพี่ก๊อฟดีเลยผมเห็นตั้งนานแล้วยังไม่ระเบิดเลย ไอ้ชิบปากเห็นอัน
ตายไหมดูดิ ดุ้ง อะไรวะรถติดหนึ่ง
สองแสนหนึ่งเข้าสองแสน
ก็มันมันไม่ได้ถ้าก๊อปไปอยู่ตรงกลางอ่ะ นี่นี่มาดีมาดีมันอันนี้อันนี้ตาย ตายชัวร์
ทำไมอันนี้ตายอ่ะ
มันสอง มันอะไรสองวงอะ
ตาย
เฟเทอร์
อยู่ ถ้าอยู่ intersect กันระหว่างสองวงอะตาย
รับระเบิดคู่
ไม่ปกติผมวงเดียวก็ตายกัน
ใช่ เอ้า
เฟเทอร์
วงเดียวตายเหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้ทำไมตายเออ
ไม่น่าตายนะเนี่ยนี่ดูดูรถไม่ถึงครึ่งอะรถเออรถ
ทำ ทำเลือดเยอะแล้วทำไมถึงตายอะพี่เดี๋ยวนะ เดฟเหรอ
ไม่รู้
เลือดสมุดน้อยหรือเปล่า
รถเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เออเฮ้ยสมุดพี่ก๊อฟสูงกว่าพี่อีกมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดอะ
ยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่
สูงกว่ามึงอีกพิว
นิดหน่อย
<laughs> สูงกว่าทุกคนในนี้หลายคนอยู่นะสมุดพี่ก๊อฟเนี่ย
ถ้าไม่ถ้าไม่ถึงห้าหมื่นผมว่าน้อยนะ
โอเคแต่น้อยกว่าพี่แป้งแน่นอนอ่ะมั่นใจคนนึงแล้วกับพี่โอ๊ตอ่ะสองคนแล้วแต่สูงกว่าพี่แน่นอน
พิวพิวห้าหมื่นแล้วใช่ไหม
ผมจุดสองแล้วพี่
อืม
เลข เลข เลขของผมสวยมากเลยสามหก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 
โอ้โห
โอ้ ใช่พี่แป้งก็น้อยครับ
สเต็ปต่อไปสามเจ็ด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 
หลังจากสามหมื่นเขาดันกันยังไงวะนี่หน้าดันยังไงก็ไม่ขึ้นจะบ้าตาย
เอา อาจจะต้องใช้กาชาช่วยไงตู้ลาน
เออโหไม่ไหววะทุนทรัพย์เงินละเริ่มเริ่มลามแล้ว
อันละร้อยยี่สิบแล้วนะเอ้ยตู้ล่างอันละร้อยยี่สิบเลยนะ
อืม เข้าใจมันเยอะอยู่
สามอันก็สองร้อย สองร้อยโดยประมาณเอ้ยประมาณ
อย่างน้อยกับตู้ล่างพี่ว่าเป็นหลักพันน่ะหลักพัน
จะเล่น
หลายพันน่ะ
ฟังพิวหน่อยฟังพิวหน่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
ตามตามครับ
เอาไปไป
สี่สี่หนึ่งเจ็ดเองนั้น
สี่หนึ่งเจ็ดโอ้โหน้อยเชื่อ
สี่พันดีกว่า
เนี่ยสวยว่าไอ้ของเล่นที่ได้กันมา
อืม
นี่ใครฉันได้มานะเมย์อ่ะ
พี่เมย์พี่เมย์ผมไม่ได้ คุณทราบ
โอ้ย ดูอลังการมากอะ
ได้แค่ ครับตัวเราเฟอร์นิเจอร์ของเล่น
อืม
เฮ้ย ทำไมเริ่มแล้วอ่ะ
อ่ะก็ปัก safety แล้วก็เริ่มสิ อยากอยากลองแบบไม่พูดอะไรสัก week นึงอ่ะ
เออก็เห็นเงียบ
<laughs> ก็อยากลองดูก็ผมพูดทุก week เลยกลัวเบื่อ
ทุกคนทุกคนต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วไง
อ่ะเหรอเอาอยากให้ผมพูดอ่ะผมนึกว่าจะเบื่อกันที่ผมก็พูดเป็นเทปทุก week เอาปัก safety อยู่อย่างการเริ่มต้นก็เห็นปักก็เริ่มเลยสิ
ไม่ไงเราลงวันอังคารไม่ได้พูดเหมือนของวันพุธไง
วันอังคารไม่พูดอยู่แล้วเราก็โอ้โหก็แบบวันพุธนั่นแหละ เวอร์ชันง่ายกับวันพุธด้วยซ้ำ
ผมว่าที่พี่ตกใจอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเริ่มนะ แต่ว่ากำลังสนใจของเล่นอยู่
อืม
เปล่าพี่ลงแยกกับตัวติดอยู่
อ๋อ มีจออื่นอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หันมาเอ้าเฮ้ยเริ่มแล้ว
ไอ้ลืมไอ้นี่ให้ข้างใน
เดี๋ยวให้สัญญาณเดี๋ยวให้สัญญาณไม่นึกว่าทุกคนไอ้นี่อยู่กับจอไงผมไม่รู้ไม่รู้ว่ามีใคร อยู่จออื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หัวใจเกิดครับ
หัวใจหายไปแล้วเร็วมาก
ประตูเปิดแล้ว
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
อ่ะบอสกับหัวใจอะไรจะระเบิดก่อนกันมาลุ้นกันมาแม่งตีคู่กันมาเนี่ยเก้าแปด
เอ้ย
เจ็ด หก
เฮ้ยทันวะทันวะ
ห้า
เอ้ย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 
นี่
สุ่มเสี่ยงว่ะวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าเอ๋วิ่งแล้ววิ่ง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 ไปทันไว้สามเปอร์เซ็นต์
ลุ้นอยู่ ไอ้เหี้ยไม่ทัน
รอบรอบนี้ลืมลืม mark
เหลือสองเปอร์เซ็นต์
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วดึงให้อยู่แล้วดึงให้อยู่แล้ว
ลืม mark รอบนี้ลืม mark ไง
ลดลดไม่ทันวิไหวเหี้ยช้ากว่า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนิดนึงนิดนึง
ช้ากว่าสองวิ
เฉือนกันเฉือนกัน
ลืม ลืม mark ให้ข้างในตอนแรกไง
มีความมีความเชื่อเฉือน
mark
มา
ปกติทัน
น้ำจิ้มเรารีบลงให้จบๆไปเถอะมาลงของจริงเราดีกว่า
นี่เดี๋ยวเราเปิดสับขี่เลยเปิดขี่โชว์เลยน้ำจิ้ม
ยิกกี้
ไม่ไม่ใส่ถุงคุย
อ่าลืมลืมลืมเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงถ่วงเวลาให้ก่อน
เหมือน damage ผมไม่ตก
ไปเลยจ้าวิ่งออกไปจ้า
มาก ก็อาจจะตกนิดหน่อยอ่ะพี่โค้ดเพราะว่า วีที่แล้วมันทัน ไม่ต้องวิ่งออกไง ตกไปนิดเดียว รองเท้าพี่เอเป็นอะไรแล้วพี่เอรองเท้า
ยังเหมือนเดิมครับบวกสามคอนแดง
เหมือนที่ตกมันเหมือนที่ตก
ไม่ใช่ผมอ่ะใครโดนวะ
โอ้ยเสีย
ไปละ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 
ผม
damage เท่ากับ เท่ากับ week ที่แล้วเลย
วิ่งออกจากวงแดงครับ
maximum สองแสนสาม minimum แสนสาม
ดึงให้แล้วครับดึงให้แล้ววงส้มอยู่ข้างๆครับจุ่มได้จุ่ม
เหมือนว่า อ๋อ
ไม่ลงไปทางไหนเนี่ย
แต่เหมือน week ที่แล้วได้ถึงได้ขึ้นไปถึงสองแสนสี่นะ
แต่เดียว
หายไปนิดนึง
เออวงใหญ่วงใหญ่
โอ้ วงใหญ่เหรอทำไมพี่ไม่เห็น
ไอ้ ไอ้หน่อยนึงที่หายไปไม่ได้ไม่ได้ไปเอาอวยพรในบ้านหรือเปล่าพี่เออวยพรในบ้านน่ะ
เอาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วครับ
เอาเอามาแล้ว
แล้วอวยพรไม่ต้องใช้เพราะนี่ใช้ธนูไฟ
ได้เป็นว่า
อ๋อ
อวยพรในบ้านทำอะไรวะอวยพรอวยพรน้ำอะนะมันต้อง
ตอนด้านลงด้านนะลง
เลยนะ
อือฮึ
เอาวับเฉยวับเข้าแล้ววับออกทันที
<laughs>
ไอ้ยี่ดูครับ
damage เหลือเจ็ดเจ็ดล้านเองแล้ว
เล่นไหมอะเล่น safety ให้หน่อยสิดึงให้
เอาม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 าจัดดิจัดดิ
โบกให้อยู่อ่ะไม่สนใจกูเลยไอเวน
เห็นโอปอลไหมที่แล้วพี่ damage เก้า
เออสนใจแล้วโอ้โหเหี้ยจะตายแล้วสนใจตอนจะตายแล้วไอเวน <laughs> มาสนใจตอนจะตายเนี่ยนะ
คราวที่แล้วเหลือเก้าสิบ
เก้าสิบสองปะ
เก้าสิบสองเก้าสิบสองลงไปเยอะสุดที่เก้าสิบสอง
เนี่ยตายเลย
เหมือนเหงาอ่ะ
วางแหละดู
ได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยระเบิดแรงเนี่ย
เอื้อตายมีคนตาย ต่อหน้าต่อตา
ดับ
ระเบิดมันแรงนะเนี่ยจริง
เรียบร้อย
นี่เปิดให้เด็กมันดู
ขอเปิดขอเปิดสักทีสองทีมีอะไรให้ลุ้นมั้ง
โล
ไอ้สีฟ้านี่เป็นของระดับกลางใช่ไหม
ใช่ใช่
ของเล่นใช่ไหม
ไล่เปิดก่อน ไม่มีอะไรดูแล้วเงียบกิ๊บ
ของเล่นหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ไอ้กล่องกล่อง
อ๋อของกล่องสีฟ้าระดับกลาง
ถามจริงกูคาดหวังอะไรอยู่กับการเปิดวะเนี่ย
นี่คือเป็นไดรถแคสดีว่ะ ดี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 
เปิดได้ให้หมดเลยทุกอย่าง
เอาไปฟาร์มตัวเด็กก็ได้
รูจะมีอะไร
มาไม่มีอะไร
วางลูก
ป่วย
ห่วย
รีบได้เลยครับเดี๋ยวลงรีเจนต่อ
รูตอนนี้ยังไม่กล้าไม่อะไรไม่ไม่ผสมไม่อะไรเลยเดี๋ยวรอ เจ็ดจุดศูนย์มาก่อนค่อยผสม
ก็มือ
เพราะมันมีรูนใหม่มาแล้วนี่
มันมี skill ใหม่ skill class สี่ต้องมี rune ใหม่อยู่แล้วแหละ